ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนญัตติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาระบาดของยาเสพติดในประเทศไทย และผมขอใช้โอกาสนี้ในฐานะผู้แทนพี่น้องประชาชนร่วมกันตั้งคำถามกับรัฐบาลว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมากน้อยแค่ไหน หรือที่รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลนี้มายาเสพติดจะหมดไปเป็นเพียงเทคนิคในการหาเสียงที่สุดท้ายกลายเป็นแค่คำพูดลมๆแล้งๆหรือไม่ครับ ท่านประธานครับตอนนี้ยาเสพติดได้แพร่ระบาดหนักกว่าเก่าและแทรกซึมอยู่ในหมู่บ้านชุมชนหรือแม้กระทั่งสถานศึกษาซ้ำร้ายเด็กอายุนะครับเพียงแค่ 12-13 ปีเนี่ยสามารถหาซื้อยาบ้ามาเสพเนี่ยได้ง่ายราวกับว่าซื้อขนมข้างทางทีเดียวเลยครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับต้องอยู่กับความหวาดกลัวนะครับหวาดระแวงว่าลูกหลานของเขาเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดหรือไม่เมื่อใด ขณะที่คนเสพจำนวนมากต้องจบชีวิตลงก่อนเวลาอันควรหรือหมดอนาคตอย่างน่าเสียใจแต่รัฐบาลชุดนี้กลับนิ่งเฉยต่อปัญหายาเสพติดนี้ ผมคิดว่านะครับมีเหตุผลที่นำไปสู่ปัญหาดังต่อไปนี้ครับ เหตุผลแรกครับ คือความล้มเหลวในการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนครับ แนวชายแดนของไทยตอนนี้กลายเป็นประตูเปิดกว้างนะครับให้กระบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเนี่ยนำสารเสพติดเข้ามาในประเทศรัฐบาลนี้สัญญาว่าจะปราบปรามอย่างเด็ดขาดแต่ข้อเท็จจริงคือยาบ้าไอซ์เฮโรอีนไหลทะลักเข้ามาจำนวนมหาศาล ในขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับสามารถจับกุมได้เพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองครับท่านประธาน ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่ประสบความสำเร็จนะครับในการปราบปรามยาเสพติดเช่นจีนและสิงคโปร์แล้วจะเห็นว่าเขาใช้มาตรการที่เข้มงวดนะครับมีการลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนใช้เทคโนโลยีตรวจจับนะครับใช้โดรนใช้ระบบ AI ในการตรวจสอบเส้นทางขนส่งผมคิดว่าไทยเองก็ควรนำแนวทางเหล่านี้มาใช้ไม่ใช่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่นะครับทำงานกันด้วยกำลังและงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดครับท่านประธาน เหตุผลที่2นะครับ ที่ประเทศเราประสบกับปัญหายาเสพติดก็คือปัญหาในเรื่องของการบูรณาการที่ล้มเหลวระหว่างหน่วยงานภาครัฐเองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทหารปปส.กรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ทำงานแบบต่างคนต่างทำขาดการประสานงานนะครับไม่มีฐานข้อมูลกลางที่เชื่อมโยงกันทำให้ขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยยังสามารถเล็ดลอดไปได้ทั้งที่เราควรนะครับที่จะต้องมีศูนย์อำนวยการต่อต้านยาเสพติดแห่งชาติที่รวบรวมข้อมูลนะครับทุกภาคส่วนเอาไว้ในที่เดียวเพื่อให้สามารถติดตามกระบวนการค้ายาเสพติดได้อย่างทันท่วงทีครับท่านประธาน เหตุผลที่3นะครับก็คือปัญหาสถานบำบัด และฟื้นฟูนะครับที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ ผมได้รับการประสานจากพี่น้องของผมนะครับในเขตสวนหลวงนะครับในเขตประเวศเองนะครับในเรื่องการส่งตัวนะครับผู้ที่ติดยาเสพติดเนี่ยไปยังศูนย์บำบัดในพื้นที่นะครับพบว่าสถานบำบัดของรัฐเนี่ยมีคุณภาพน้อยนะครับและมีไม่เพียงพอ งบประมาณก็ขาดแคลนนะครับการที่ประชาชนจะเข้าสู่ระบบการรักษาบำบัดเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ บางครั้งนะครับในบางแห่งเนี่ยขาดแคลนบุคลากรที่มีความเข้าใจและขาดการดูแลที่ดีพอไม่